มื้อนี้สิมาเบิ่งสวนทุเรียนให้ทพ่อด้วยครับ อยู่ไสนะ
อยู่บ้านค่ายสว่าง
ค่ายสว่างของ
อำเภอสุวรรณคูหาตำบลนาดี
อ๋อสุวรรณคูหาเนาะคือว่าปัญหาที่พ่อร้ายที่สุดอยู่นี่
เนี่ยปัญหาที่หลายที่สุด
แม่น
คือปลูกแล้วมันตาย
<laughs> ปลูกแล้วก็ตาย
มันบ่ยอมใหญ่
<laughs> สามไม่จักเทื่อ
ว่าเป็นรอบที่หกแล้วบ่
รอบที่หกบ่ยอมแพ้
แล้วแต่ลูก
<laughs> บ่ยอมแพ้ แต่ว่าแต่ที่เฮ็ดมานี่ปัญหาที่พอเลยก็คือมันแห้งแม่นบ่ต้นมันแห้งแล้วก็ตายเลย
เนี่ยมันสิเป็นใบ เนี่ยสาเหตุของมันเป็นจังซี่ล่ะ
อ๋อ ประมาณนี้
ครับ แล้วมันก็สิแห้ง
แห้งไปเรื่อย
แห้งไปเรื่อย
ๆถ้าอาการลักษณะนี้นี่ใบแก่ได้นี่ ตัวนี้คือใบแก่บ่แม่นใบอ่อน เดี๋ยวเสียเบิ่งเด้อเริ่มจากตรงนี้นี่ใบแก่อันนี้ใบอ่อน ถ้าอาการปลายใหม่ทั้งนอกใหม่จากนอกเข้าไปในใบแก่เคินว่าขาดน้ำแต่ถ้าน้ำเกินมันจะเป็นยอดตัวนี้ ยอดอ่อนตัวนี้ มันจะใหม่แล้วก็กุดแล้วก็กลายเป็นการทูบแสดงว่าลักษณะนี้คือน้ำเฮาน่ะ มันบ่พอมันน้ำบ่ถึง เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งดินลูกรังมันบ่ค่อยได้เก็บอยู่แล้วแม่นบ่ล่ะอยู่นี่มันเป็นดินลูกรังทั้งเบิดเลยแม่นบ่ บ่ตั้งแต่เป็นคือลูกรังล้วนๆเลยแม่นบ่ว่าน้ำบ่พอข้าวกัน
เลิกลงไปก็เป็นดินผสมดินเหนียวล่ะ
มันก็ลึกปานใดล่ะ
โอ้ยก็สิบ่เพียงพอ
โอ้ยบ่ถ้าสั้นแสดงว่าน้ำมันซึมลงไปเบิดแล้ว มันบ่ได้เก็บ
แต่ว่าลูกว่าให้เบิ่งมันก็ซุ่มเด้อาจารย์คนน่ะมันธรรมดาเด้คนน่ะ
ครับ
มันซุ่มคือหยังเนี่ย แต่ว่าคันมันเป็นจังซี่ก็ให้บามือขึ้นก็เลยบามือขึ้นนะ นี่ล่ะก็สิอยาก
นี่เรื่องของเรื่องเนี่ยตอนนี้คือที่เจ้าเริ่มให้น้ำหลายแล้วก็เว้นแม่นบ่ <coughs> ยอดมันเริ่มแตกนี่ยอดมันเริ่มแตกกำลังมาพอยอดมันกำลังมาแสดงว่าตอนนี้ความชื้นมันได้
หมอแต่เว้นนี่ล่ะวะ
แม่นคือมันบ่จะได้หมายความว่า
คือขึ้นอย่างเดียว
ถ้าเฮาให้หลายปุ๊บมันก็สิเหี่ยเลยหมองนี้มันสิอ่อนมันสิหลุดเลยเด้ ถ้ามันหลายเกินมันสิหลุด แต่ว่าสภาพที่เห็นอยู่ตอนนี้คือยอดแตกสาบลาบมานี่กำลังเขาจี
แต่ว่าตอนนั้นต้องคืออยู่ต้นเนี่ยว่าเฉพาะต้นนี้นะ
ครับ
ต้นอื่นที่บาท
เนี่ยที่เห็นอยู่คืออันนี้อาการเก่ามันบ่นี่
นั่น
แต่แรกเลยเห็นบ่นี่นี่ใบใหม่เลยนี่น้ำบ่พอเขา
ไปหันแล้วก็สิโลนบัดนี้
ขาดความชื้นครับ
โลนแล้วมาโป่งใบอ่อนโป่งใบอ่อนแล้ว
ก็เป็นอีก
กระต่ายคือเก่าใบอ่อนนี่ก็ได้
มันบ่พอมันบ่พอมันแห้งมันขาด
อาจารย์
มันขาดใส่
พูดต้นตัวอย่าง
อ๋อตัวนี้มันขาด
ใบใหญ่มันสิโลนเบิดบัดนี้มันก็มาโป่งดิ
นี่เฟื่องนี่พ่อจะใส่ตอนไหนนี่
ใส่ได้วันอาทิตย์ก่อนนี่แหละ
อาทิตย์ก่อนเนี่ยเห็นบ่มันก็เริ่มแตกคือก่อนนั้นเฮาบ่ได้ใส่อันบ่เฮาก็คือดินแห้งๆกับหญ้า
เห็นต้นนั้นมันใบโลนก็เลยเอามาใส่แต่ว่าต้นนั้นบ่ทัน
เอาบ่อยู่
ไปแล้ว
ตอนนั้นที่ผมมาอยู่นี่แปลงนี้นี่
มันมีปากกล้วยเนาะ
สีเหลืองทองทั้งเบิดแม่นบ่ มันเหลืองทองเบิดเลยเด้ออยู่นี่
ใบมันเหลืองที่
แม่น มันสีเหลืองทองเบิดเลย
มันใบเขียว
เออ
อันนี้ความ
บัดนี้พอเขียวขึ้นมา
อันนี้ความก็ไปนี่ บ่ได้ดีนะ สู้ดินนั่นบ่ได้วะ เบิ่งนี่สิ
นี่คือ แต่อันนี้ก็ใส่มาตลอดแม่นบ่ แต่ว่าใส่ห่าง ใส่ห่าง เอานี่คือ 10 นาทีคือกันแม่นบ่นี่ 10 นาที เดี๋ยวสิเบิ่งเด้อ
มันเป็นเบ้าโตเปิดโซนละ 10 นาที
โซนละ 10
10 นาที 10 นาทีลงไป
นี่ให้เบิ่งเด้อ เอา 10 นาที อันผมสิกดโจกให้เบิ่ง โจกกันยังไง <laughs> มันแข็ง เพราะว่ามันเป็นดินลูกรัง ดินลูกรังมันสิแน่น แต่ว่ามันซุย
แต่ว่าซุยแล้ว
แม่น แต่เพียงแต่ว่าโพรงอากาศมันมีอยู่ เพียงแต่ว่ามันสิเจ็บมือติ มันแข็ง เอา เวลาเฮาเช็คน้ำนะ เช็คดินว่ามันพอให้หรือบ่ให้ แค่ทั้งเทิงบ่ได้เลยพ่อ เจ้าต้องเอาเลิกๆ กว่านี้ ในความเลิกอยู่ประมาณ 20 เซนพุ้นแหล้ว นี่เลิกลงไปข้างล่างนี่ มันสิได้ฮู้เลยว่า นี่ประมาณนี้ คันจังซี่ขึ้นมา บ่พอแล้ว
บ่พอบ่เนี่ย
แม่น นี่บ่พอแล้ว มันกลายเป็นคือจังผงซื่อๆ แล้ว แสดงว่าน้ำบ่พอมัน
ต้องให้มันชุ่ม
เห็นบ่
แม่นบ่
แม่น ต้องให้มันมีความชื้นนิดๆ อันนี้มันผงซื่อๆ นี่นะ เห็นบ่
<laughs>
ละเอียดซื่อๆ นะ แบบนี้คือนี่แหละ ที่ว่าต้นเหตุที่ว่า ปลายไหม้นี่ ยังไหม้อยู่นี่ นี่ยังไหม้อยู่นี่
น้ำเพิ่นบ่พอ
น้ำบ่พอ แต่มันบ่ถึงขั้นแฉะ มันก็เลยเฮ็ดให้แตกยอดดีอยู่ แต่ว่าพอขาดกว่านี้ปุ๊บเหี่ยว แล้วก็หลุด
พ่อ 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 ตะขาบน้อย
นี่มันเป็นจังซี่เด้บัดนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเจ้าต้องเพิ่มหนึ่งคือ ม้วนนี้ใส่ลงไป ม้วนใบไม้นี่ใส่ลงไป เก็บความชื้นในนี้ เพราะตัวนี้มันก็มีโพรงอากาศอยู่แล้วนะ แต่ว่าถ้าเฮาได้ใบไม้ลงไป ได้ขี้ลงไปผสมกันนู่นนี่ มันแฮ่งเก็บความชื้นได้ดีกว่านี้
ล้อมไม้แล้วซุมหมู่นี้ลงเนาะ
แม่น พ่วนโจ๊ะขุดออกนี่ ซ้ำนี่ จากนี่ออกมานี่ นี่กว้างซ้ำนี่เลย ประมาณ 30 เซนนี่ ขุดออกมาให้ได้ 30 เซน
มันเฮ็ดอาหารไว้มัน
เราจะเอาขี้ เอาอันนี้ผสมกัน โคลยโคลยเข้าไปกับตัวนี้นี่ แล้วก็กลบเอาไว้คือเก่า บัดนี้ยามกลบ อย่าให้มันเป็นหลังเต่าสูงๆ ต้องให้มันเรียบ ให้มันเรียบไปก่อนจะค่อยเอาลง เรียบไปก่อนจะค่อยเอาลง รัศมีประมาณเมตรหนึ่ง เพราะว่ามันได้สต็อกน้ำ ถ้าเฮ็ดแบบนี้มันก็ไปต่อได้ อยู่ได้ เฮ็ดรัศมีนี่จากนี้ไปเด้ จากคืบหนึ่งออกมานี่ ต้นน้อยนี่ ถ้าเป็นต้นใหญ่ก็คือจากปลายใบเข้ามา 30 เซน แล้วก็ปลายใบออกไป 30 เซน เป็น 60 เซน รัศมีหม่องหั้นคือบักจกใส่เลย บักจกใส่แล้วก็ปรุงเข้าไปใหม่
เป็นไมโครเนาะเมียน
<laughs> รุ่นนั้นโลด คือจังของไอ้นางที่อยู่
คนเอาก็ได้
คือจังของไอ้นางอยู่โพนพิสัยน่ะ ดิน
มันดินซุ่มเลย
ดินแน่นกว่านี้
มันได้อยู่ต้นน้อยน่ะ ต้นใหญ่
ต้นใดคือกันครับ ต้องเฮ็ดแบบนี้ ถ้าบ่ซั่นเฮาก็จักเทื่อจักเทื่อก็บ่แล้ว โจกเลยนี่นั่นรัศมี30เซนหรือ60เซนนี่
บ้านนี้โดนมาได้จกเท่านึง
เดือนละเทื่อจะมากวนใหม่
ให้เดือนละเที่ยนบ่
เดือนละเทื่อให้มางัดดินใหม่เพื่อให้มันมีโพรงอากาศแล้วก็เติมขี้ลงไปใหม่ เติมจากหน่อย จากคุหนึ่งเป็นสองคุจากสองคุมาเป็นสามคุ นี่เพิ่มไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเดี๋ยวดินมันก็เริ่มเข้าที่พอเข้าที่ไปต่อเรื่อยๆไปนี่ สิบ่เสียเวลาอีก อีหลี ปีหนึ่ง2 ปีพอ2 ปีปุ๊บ ไปโหลดบัดนี้ หากเขาแข็งแรงแล้วเขาบ่ต้องพรวนแล้วพอ2 ปี แต่ช่วงระยะ1 3 เดือน4 เดือน5 เดือนนี่ ต้องขยันไปเรื่อยๆก่อน พอได้ประมาณ6 เดือนเท่ากับ2 เดือนเท่านึงก็ได้3 เดือนเท่านึงก็ได้บัดนี้พอดินเท่าได้แล้วนะ
แต่ว่าช่วงมันน้อยนี่ต้องเดือนละเที่ยติ
ช่วงน้อยๆนี่ 3-4 เดือนเขาขาวขยัน
โอ้ยนี่ ซุ่มปลูกมันนี่ท่านได้เฮ็ดอยู่
ค่อยๆเฮ็ดไปเรื่อยๆ
บ่เลยอ่ะ ก็มีแต่มากวนกงกวนสับสับห้วยห้วยคุณ
มันโจไปก้นพูนมาไก่นึงเนาะมันต้องเอาแค่นี้นี่ ไปก้นอยู่บ่ไก่เห็นหลายคนแล้ว
แค่ใบ แค่ใบมันตกนี่ติ
แมน เห็นหลายคนแล้วพี่มาพ่วนอยู่พี่
เอออยู่คุณแล้ว
เอาขี่ว่างไว้พี่มันสิกินได้บ่นี่ห่างอยู่แค่นี้ แม่นบ่ล่ะเจ้าพ่อว่าบ่ ห่างนี่เห็นบ่นี่ห่างอยู่แค่นี้ นี่เห็นบ่นี่
นี่ล่ะฮะเพิ่นน่ะติ
ห่างอยู่แค่นี้นี่ห่างทุเรียนแต่เจ้าเอาขี่ไว้พี่ มันสิได้กินบ่
ให้มันดัน
หญ้าแล้วกิน
ให้มันดันไปแล้วติ
แม่นครับค่อยๆขยับออกไปเรื่อยๆเรื่อยๆบ่ต้องขยับไก่ จากหนึ่งเป็นสองจากสองไปเป็นสามคือเป็นสี่หน้า
เดี๋ยวมาลองมาหยิบเทียกันครับ ว่าเป็นเก้าแบบนี้กัน
แบบนี้คือขุดลงไปเลยครับตรงนี้ขุดลงไปเลือกประมาณคือจังผมว่า20 เซน เอาใบไม้ถ้าเราหาได้ เฟื่องต้องเป็นเฟื่องเก่าๆได้ใหม่ๆเฟื่องแบบนี้นี่ แบบม้วนเละๆเลย แบบนี้
เครื่องผสมขี้งัวได้บ่
แมน ตัวนั้นล่ะ
มันผสมขี้งัวอยู่คอกงัวกันนะ
นั่นละเอามาผสมใส่กันกับดินตัวนี้ อัดลงไปนี่นี่
ดันไว้กองมันง่ายนิด
อัดลงไปนี่นี่เลย
กองง่ายเปียกฟันพ่นพุ่นแล้ว
นี่แหละอัดแบบนี้บัดนี้ บ่เกิน2 เดือน3 เดือนมันสิแตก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 
ลองเฮ็ดใหม่
บัดนี้เอาทั้งดินเฮามาจุลินทรีย์เฮามาโหดลงไป โหดเด้ <laughs> แต่เฮาปล่อยมากับน้ำก็ต้องอยู่ไกลตัวนี้ประเด็นน้ำเฮาอยู่ไกล
มันอยู่ไกลอยู่ว่าสิตัดเข้ามาเยอะ
มันบ่ถึงแม่น
ต้นน้อยไอ้ตัดเข้ามาจังค่อยค่อยขยับออกไปเรื่อย
มันห่างโพด มันห่างโพดมันก็บ่ได้บ่คือเฮาก็ต้องอยู่ไกลๆรัศมีประมาณจักเมตรหนึ่งให้มันลงยิ่งลงโคน นั่นแหละมันจังสิได้
ตัวนั้นบ่เป็นหยังแต่ว่าตัวนี้มันสิไกลโพด
ๆ
มันก็ยังไกลเติบอยู่
ตัวนี้ ตัวนั้นก็ไกลอยู่แต่ว่าตัวนี้มาใกล้ๆตัด
เอาตัวนี้ไป
มา
แต่หัวตัวนี้หัวของเจ้ามันหัว
มาซอย
หูมันใหญ่นะ เวลามันพุ่งมันบ่ไกลแห้งดันมันคอย ต้องเอาหัวที่
โอ้พี่ เปียกเบิดนี่
มันจะมีหัวที่รีกว่านี้ครับ
ว่า
แม่นมันสิ ไปได้ไกลกว่านี้ไปลองฝอยเลย
แต่ว่าตัวนี้มัน
ตัดเขาอยู่ ดันดินเข้ามาให้มันเที่ยงแล้วก็ตัดเข้ามามันมาตั้งดิน
ประมาณนั้นแหละบ่ต้องไปไกล
ประมาณจักศอกนึง
นี่บัดนี้ย่ำคุ้ม
ต้น
ผ่าบ่ครับ
ย่ำคุ้มเฟืองเด้อ
เออเอาดินดันดินเข้ามา
พ่อ ย่ำคุ้มเฟืองเด้อ เห็นหลายคนแล้วสงสัย
เอาว่า
สิคุ้มจังไหนเฟือง
ครับ
เจ้าเฟืองนี่เจ้าบ่ต้องเอาหนาเอาบางๆซะนี่ ค่าโค่นไปโหลด นี่ซะนี่
บ่ต้องเอา
บ่ต้องจงไว้หม่องนี้
ว่า
อย่าไปจงมันไว้ ความร้อนมันใส่หม่องนี้
เพราะว่าเฟี้ยงนี่มันมีอันนั่นอยู่แล้วว่าติมันมีระบายอากาศอยู่แล้วว่าติ
แมนถ้าเป็นใบไม้นี่ให้จะดี แต่เฮาบ่ได้เอาหนา เฮาเอาบางๆนี่ประมาณหนึงนี่ซ้ำๆนี่นะ คุ้มไปนี่โลดนี่แบบนี้ โปะไว้โลด บ่ได้เอาหนาหลายถ้าหนาหลายมันสิกลายเป็นอบ แม่นบ่
แม่นแม่นกันแล้วก็ท่านสิสอบบ่เนาะก็ยังว่าอยากรู้
นี่แหละเอาบางๆซ้ำนี่จังซี่คือคุ้มไปเลยแต่ห่างจากตัวนี้ไปเขาสามารถเอาหนาได้
เขาย้อนเกิดโดนย้อนหัวงอกซื่อๆนี่ บ่รู้เรื่องอีหยังนี่
หมายว่าห่างจากตัวนี้เขาสามารถเอาหนาได้เพื่อหยังบ่ให้หญ้ามันขึ้น
อ๋อ
แต่ถ้าถ่ายดีหญ้าตัวนี้ ผมอยากให้มันขึ้นหลายกว่านี้ เพราะว่าหญ้าตัวนี้คืออาหารชั้นดีเลย
เอาบ่
นี่ครับ ตัวคุ้มดินชั้นดี เวลามันสมมติมันเบิดอายุ หรือมันตายหรือหยังมันเป็นปุ๋ยตัวนี้นี่
อืม
นี่หญ้าตัวนี้นี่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 ที่จะเห็นอยู่นี่
ครับ
เบิ่งโลดเจ้าว่า <coughs> โคน
ว่าท่านบ่เอาเฟี้ยงใส่มันก็เกิดเบิดแล้วนี่
แม่นี่นี่ เบิ่งโคนมันนี่ เป็นตัวดึงธาตุอาหารชั้นดีเลย แล้วมันบ่ได้ว่าเฮ็ดให้ดินแน่นได้ มีแต่ดินซุย
อืม
นี่หญ้าตัวนี้
อืม
สมมติมันขึ้นอยู่นี่ เป็นโฮมให้อย่างดีเลย
บ่ต้องเอาออก
บ่
โอ้
อย่าไปเอามันออกค่ะแม่นตัวนี้นี่
อืม
ตัวนี้นี่หญ้าตัวนี้นี่
อันนี้ตัดอยู่บ่เศร้าลกออกพุ่นแล้ว
อย่าไปหาเอาออกนี่จงไว้เลยนี่ แบบนี้นี่ ของดี
บัดนี้เทียมันท่วมขึ้นมาเด้บัดนี้ก็ตัด
มันท่วมได้มันสิล่มลงมันของมันเอง
โอ้ บ่ให้ตัด
แม่นเข้ามาเหยียบเหยียบลงกันแล้ว คือเก่า
นี่ก็ว่าเนอะ
บ่เป็นหยัง
เนอะเพิ่นลงสิ
ตัวนี้ นี่ของดีเลยครับ
เดี๋ยวแต่ว่าขั้นสูงหลายเนอะเพิ่นลงเที่ยวบ่
แม่น แต่ถามว่าบ่เอาลง ปุ๋ยมันสิเข้ามาได้ของมันเอง
อืม
น้ำก็ลงเองบ่เป็นหยังนี่ ของดีเลยแหละสิบอกให้เลย <laughs> มันเฮงมักน้ำพร้อม
เฮ้ย ไปกิน วังเฮ็ดอันที่แรกมันยังเป็นปลาซุ่มอยู่ตัวนี้
อืม
ปลาดอกไม้ขาวอากลากไปเบิดเลย
โอ้ย ของงามของดีของแท้เลย มาแล้วขี้งัว
อืม
งัวมันมากินตัวนี้
เบิดเมียงเลยว่า
มันมาทั้งขี้งัว แห้งใดแห้งดี ผมแล้วโอ้ยมองใดมีตัวนี้โอ้ยซืน
อืม
เพราะว่าเขาบ่ต้องหาหญ้ามาคุ้มเลย ตัวนี้คุ้มให้เลย ได้ความชื้นพร้อม ได้ปุ๋ยพร้อม เวลามันเขามันแก่ไปตัวนี้มันหัก สมมติเฮามาหัก ว่างไว้กลายเป็นปุ๋ยเลยเลยตัวนี้ อีหลี แล้วก็สมมติถ้าแม่นมันใหญ่เห็นมา ยังคุ้มมีดงมีดอก นี่แล้วตัวหล่อแม่ง แมงผึ้งพวกแมงหยังมาก็ม่วนนี่ตัว
ก็ไปตอมพุ่นแล้ว
แม่นครับ นี่แหละของดีเขาว่าธรรมชาติสร้างสรรค์เฮา เรียกว่าเปลี่ยนสีได้ส่ำนี้ก็เติบหนึ่งอยู่เด้อ แต่ก่อนมันสีทองเลยเนาะ เห็นเป็นสีเหลืองทองเลยอยู่